มีปาล์ม มีปาล์มนักช็อป ให้ดอกกุหลาบมาหนึ่งดอก ขอบคุณนะคะ เอาไปนู่นแหละ ไปนู่นละ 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 เอา
ให้ยายให้ยายกิน
กินไม่ได้กินไม่ได้
เขากินกลางวันไม่เขากินกลางตอนเช้ากลางกลางวันตอนเย็น
เดี๋ยวกินพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
จะหล่นนะ จะหล่น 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 มันหมดเวลากินแล้ว
กินตอนเช้าหมดเวลากิน
มันต้องกินหลังอาหารเช้า
อืม
สวัสดีค่ะ เอาเห็นหลังพ่อ <laughs> ไปทางนู้นก็ได้ฟังเพลง สวัสดีค่ะ พ่อทาน พ่อแม่ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ
ฟังเพลง
พ่อจะเข้าห้องแล้ว
เข้าห้องแล้ว หาเสื้อได้ละ เข้าห้องแล้ว
ปิดไฟไปห้าดวง
อืม ได้ค่ะ
โทรทัศน์พัดลม หลอด ภาคไฟห้าดวง ไฟขึ้นราคา ปิดพัดลมปิดเลย
สวัสดีค่ะ สองพันเก้าร้อย ท่าน สวัสดีค่ะ
ประหยัดไปห้าดวง
สองพันเก้าร้อย ท่านที่เข้ามานะคะ มืดเลย มืดเลย หน้ามืดเลย <laughs> หน้ามืดเลย เฮ้เฮ้ พ่อปิดไฟ แม่ปิดไฟ
แก๊สขึ้นราคา
ขอบคุณ สองพันเก้าร้อย ท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ
แก๊สขึ้นราคา
ขอบคุณ สามผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับเพชรหนึ่งเม็ดค่ะ
แก๊สน้ำมันน้ำตาล
ขอบคุณสำหรับของขวัญหนึ่งชิ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงรวยๆนะคะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้การงานเจริญก้าวหน้า ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ พ่อคันละยกขาเกาคันงิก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  แอะ ขอบคุณสำหรับ หนึ่งพันหกร้อย ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ พ่อจะเข้าห้องแล้ว อุ๊ย แม่อยู่ไหน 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 แม่อยู่นี่
ต่อให้สมองจะจำอะไรไม่ได้
แม่กำลังหาเสื้อผ้าอยู่นะคะ
แต่หัวใจยังจำได้ดี หมดเวลาของคนชั่วคราวแล้ว
ตั้งกล้องตรงนี้จะได้ยินเสียงทีวีนะคะ เพราะอยู่ใกล้ทีวี
มันจะปิดทีวีปิดมาปิด
<laughs> ก็ไปแล้วเหรอ จะไปห้องแล้วเหรอ จะไปห้องกันแล้วเหรอ
อืม ดูห้องนอน เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปก็ได้ปิดไฟปิดไฟปิดอะไร ปิดได้ปิดไฟปิดพัดลมด้วย
มันยังอยู่
อืม มายายเขาดูดูข้างใน
พ่อกับแม่เข้าห้องแล้วค่ะ เข้าห้องไปพักผ่อนนะคะ อุ๊ยเก้าอี้เสียงดัง
เออเยอะนะ
พ่อกับแม่จะเข้าห้องพักผ่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเปิดไฟครึ่งชั่วโมง
ไม่ต้องเปิดแล้ว
เปิด มันมืดอะมองเห็นหน้าที่ไหนล่ะ ถ้าไม่เปิดก็มองไม่เห็นหน้านี่
แป๊บเดียวตาย
เออ
ที่จอยสืบทอดอาหารสูตรขนมสูตรขนม
เข้า